โอ้ เสียหายหลายอีหลีเนาะ ควักกระเป๋าหลายอีหลีแล้ว
น้ำท่วม
เป็นจั่งใดเนาะ ขอความช่วยเหลืออยู่บ่ ไลฟ์สดแล้วนี่ เว้ามาต้องการอิหยัง
มาหลายคนแล้ว มาห้ามเพิ่นขึ้นซอย
หัวหน้า ห้ามไปสิ
หัวหน้า
แจแล้ว แจคุณแล้ว
มีได้ถือ
ได้ ผมพอจังเห็นจักตั้งเฉลออยู่ในเฮือนนั่นแล้ว อ๋อ ซ้อมเพิ่นเฮือนจัก
น้ำฮอดไสแล้ว
พอถามอีโบว่าจัก เพิ่นบ่จัก
น้ำฮอดไสแล้ว
อ่อนหนายม
ยังสิขึ้นอีกบ่หรือสิลง
ยังบ่ฮู้ แม่นท่าหมู่มัน
<laughs>
เออ ก็มีเห็นเพิ่นว่า เออ ก็มีเห็น
มันท่าหมู่มันบ่
เออ บ่จักว่าเห็นแต่เออ เห็นแต่จัก เห็นแต่เออว่ะ เหินเพิ่นนี่เด้ ตั้งตรงเวิร์กอยู่นี่ เพิ่นได้โหจัก เพิ่นได้จักไม้ เออ เอี่ยม
น้ำอยู่แล้ว
อยู่แล้ว มันยังบ่ไปไส
<laughs>